คุณผู้ชมคะเงินจำนำข้าวเมื่อถึงมือของชาวนาแล้วไม่ว่าจะถูกส่งต่อไปยังเจ้าหนี้ หรือว่าจะนำไปลงทุนทำนาต่อเม็ดเงินดังกล่าวย่อมเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า เก้าหมื่น ล้านบาทนะคะ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเงิน สี่หมื่น ล้านบาทได้มีการโอนเข้าบัญชีชาวนาอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเหล่าเจ้าหน้าที่ทหาร ประจำสาขาธกสที่คอยสอดส่องดูแลไม่ให้กลุ่มมิจฉาชีพ หรือกลุ่มทวงหนี้ไม่เป็นธรรมเข้ามากล้ำกลาย หวังให้ชาวนาได้รับเงินไปใช้ทำกินไปลงทุนใหม่
ก็ดูแลที่ชาวนาเอาเอาใบประทวนมาขึ้นเงินนะครับ คือรับเงินจาก ธนาคารแล้วออกมาข้างนอกเนี่ย มีคนมาทวงหนี้ชาวนาหรือเปล่า ซึ่งเป็นนายหน้าที่ชาวนาไปกู้เงินมา ผมก็ให้ลูกน้องสอดส่อง คือคาดหวังว่า รัฐบาลรักษาการที่ที่นำเงินมาจ่ายเนี่ยเงินต้องถึงชาวนา ไม่ใช่ไปถึงนายทุนที่ที่ออกเงินออกเงินกู้แล้วมาเอาชาวนาอีกทีครับ
เราเรามีเราก็เอาไปให้เขาแต่ถ้าเกิดเขามาทวงแบบว่ามาทำร้ายอะไรเราอย่างนี้มันก็ไม่สมควรเราเรายังไม่ได้เงินเราก็ยังไม่มีไปให้ไงพอได้เงินมาเราก็จะรีบเอาไปให้เขานั่นแหละ
ประกาศของคสช.ฉบับที่ สี่สิบหก ที่ระบุมิให้ผู้ใดทวงถามหนี้ชาวนาอย่างไม่เป็นธรรม สร้างความอุ่นใจให้กับชาวนาไทย ที่พวกเขารอคอยเงินในโครงการรับจำนำข้าวมาหลายเดือน ว่าจะไม่มีใครสามารถกระชากเงินจากกระเป๋าของพวกเขาได้ หากพวกเขาไม่เต็มใจ ส่วนใหญ่ปัญหาของชาวนาไทยที่กู้หนี้ยืมสินจะอยู่ในห่วงโซ่ของกระบวนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นหนี้ค่าไถนา ค่ายา ค่าปุ๋ย ชาวนายืนยันไม่หนีหนี้ เมื่อมีก็ต้องจ่าย แม้เป็นหนี้นอกระบบก็ต้องรีบใช้ เพราะกลัวดอกเบี้ยแพง อีกทั้งหวังจะหยิบยืมอีกในภายหน้า ส่วนใหญ่นำเงินไปซื้อสินค้า อุปกรณ์ทางการเกษตร และสินค้าเกี่ยวเนื่องกับการอุปโภคบริโภค เท่ากับเงินดังกล่าว ก็มีส่วนหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจฐานรากได้อีกทอดหนึ่ง
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกษตรกรที่มีหนี้มีสินในระหว่างรอเงินจำนำข้าวมา ห้าหก เดือนเนี่ยก็จะเป็นหนี้เป็นสินที่เกี่ยวกับกระบวนการทำนา เช่น ค้างค่ารถตีดิน ค่ารถไถนา ค่ารถเกี่ยวข้าว หรือว่าค่าน้ำมัน ซึ่งกลุ่มคนพวกนี้ที่เขามารอรับอยู่ เนื่องจากว่าเขาก็มีความเดือดร้อนเช่นเดียวกับชาวนา เพราะเขาต้องออกตังไปก่อน
ดังนั้นไม่ว่าชาวนาจะนำเงินที่ได้ไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค หรือปัจจัยการผลิตเพื่อทำนาในรอบต่อไป หรือแม้แต่นำไปใช้หนี้ ย่อมมีเม็ดเงินจำนวนไม่น้อยเกือบแสนล้านบาท ที่จะอัดฉีดหมุนเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ เหมือนเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญทำให้ตลาดในประเทศที่ซบเซากลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ เพียงแต่การดูแลไม่ให้ชีวิตความเป็นอยู่ชาวนาต้องเดือดร้อนซ้ำจากการทวงหนี้ของนายทุนโหดเท่านั้น